ก็กราบสวัสดีพบกับผม Taeauto RacingThailand นะครับก็วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่งานนะครับผมทดสอบขับขี่ของ Honda นะครับผมก็จะมี All New Click หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผมแล้วก็มีตัว ADV สามห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็อยู่ตรงหน้าผมก็จะเป็นตัว Click หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ All New นะครับผมแล้วก็มีเจชนาทิพย์นะครับผมเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ นี่ครับมีสีนี่คือสีดำนะครับ แล้วก็มีแบบแต่งนะครับแบบแต่งมีอยู่สองคันนะครับมีสีเหลืองกับสีเอ่อออกฟ้าๆนะครับผม นี่ครับดูของแต่งนะฮะ โช้คครับผมโอ้โห Super Edition นะครับ โช้คอะไร G Racing เป็นตัวปรับสองโอ้โหสองรูเลย มีปรับ high กับ low นะครับ เป็น โอ้โหมีตัวปรับล่างด้วยมีปรับ preload มีปรับ compound นะครับ นี่เป็นกรองนะครับกรองกรองอากาศโคตรสวยเลย เหมือนบ้อง ท่ออะไรสักอย่างนะมีสายนะครับอันนี้มันน่าจะเป็นสายหลอกหรือเปล่า นี่ครับ แล้วก็มี ขาพักเป็นของแต่งนะครับโอ้โหนี่เหน็บมากแล้วอันนี้จะเป็นแข้งของพีเซ็กนะครับผม แล้วก็จะมีหยอดแดงนะครับ นี่ มีทำท้ายสั้นนะครับ นี่ ไฟก็ เป็นแบบนี้นะครับไม่เหมือนคลิกแล้วนะก็ได้คล้ายๆกันแหละครับ นี่ครับเขาใส่ยางสลิกเลยนะยางสนาม อันนี้แต่งเป็นท่อ ท่อ วีมอส นะครับ นี่ตัวนี้เป็นท่อของ Honda นะครับ มีเป็นสีไดสีไดเทด้วยก็สวยเลยมีกาบตรงนี้นะครับ แล้วก็มีกาดกันล้มด้านข้างนะครับผมนี่ สวยงามนะครับ ของมอเตอร์ซ่านะครับ แล้วก็มีชุดมี winglet ด้านหน้านะครับ winglet ด้านหน้าตรงนี้นะครับ นี่สวยงามนะครับ แล้วก็มีการตัดแต่งเพิ่มเติมนะครับ กระบอกมี การเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวก็มี winglet ด้านหน้านะครับนี่ winglet ใต้คางครับโทษทีตรงนี้นะครับสวยงามครับ ดูรู้สึกว่ามันหนาขึ้นนะครับหนาขึ้น แล้วก็ข้างหน้าก็จะดูเหลี่ยมๆนะครับ เหลี่ยมๆมนๆจะดูไม่ค่อยแบบ แหลมเท่าไหร่ละ นะครับ แล้วดูบึกๆขึ้นนะครับผมว่าบึกขึ้นแล้วมีเปลี่ยนจานนะครับนี่ของแต่งสวยงามเป็นแนวทางนะครับ นี่ สายผักนะครับมีลวดนะครับ
ในช่วงเวลานี้นะคะเรามาฟังข้อมูลทางเทคนิคนะคะของ Honda ADV สามห้าศูนย์นะคะของอาจารย์
ไฟหน้านะครับนี่เป็นแบบนี้เลย สวยขึ้นนะครับสวยมาก เบาะนะครับนี่คือเบาะแต่งนะครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
หน้าจอก็คล้ายแบบเดิมนะครับนี่ครับประกันตัดแต่งแล้ว
พี่นะครับ ไม่ทราบว่าเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่านะครับแต่น่าจะ
มีแบบเดิมๆนะครับเดิมๆแบบนี้นะครับ
นะครับก็นะครับในโอกาสนี้นะครับก็ถือว่า
นี่นะครับ สวิตช์ก็มีนะครับ
เรียกว่า
มี off run นะครับมีไฟสูงไฟต่ำเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามีไฟผ่าหมากมาให้นะครับ
คอยมานานมากนะครับสำหรับแฟนๆ
นี่ ตัวปรับก็เหมือนเดิมนะครับ
วันนี้นะครับก็มีโอกาสที่ทางบ้านเรานะครับไม่
ตรงนี้ ช่องแบตก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็กุญแจนะครับ
โอเคนะครับเรามาดู
กุญแจก็เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ
ตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ของตัว
เฮ้ยสวยว่ะ
เอ ดีสามห้าศูนย์นั้นนะครับจะเป็น
แบนๆ เบาๆมีไม้ติมด้วยนะฮะนี่
พื้นฐานเดียวกันนะครับกับตัวฮอนด้าสามห้าศูนย์เลยนะครับเป็นแบบ
ปุ่มตรงนี้เหมือนเดิมนะครับไม่มีไฟ เป็นเหมือนตอนตัวคลิกร้อยห้าสิบเลย
นะครับซึ่งเครื่องยนต์
เบาะก็นิ่มนะครับ
ซีซีว่าวนะครับความแรงนั้นก็คงไม่ต้องสาธยายมาก
นี่นะครับมีดิสหลังแล้วนะฮะดิสหลังเป็น Nissin นะครับหนึ่ง
ว่าทุกท่านก็คงจะ
pot นะครับ
ผมขอยืมคำของอาจารย์ด้าแล้วกันนะ
นี่ แล้วก็ท่อเป็นเหมือน
ทุกท่านครบนะครับ
พี ซี เอ็กซ์ ร้อยหกสิบเลย
น้ำมันเครื่องนะครับเข้าเข้าลูกสูบทำให้วิ่งทางไกลยาวๆไม่ต้องห่วงแน่นอนนะครับตัวนี้
เหมือนกันนะครับครอบอะไรเหมือนกันหมดเลย โช้ค มีข้างเดียวนะครับ นี่ครับโลโก้ใหม่สีทองครับ
ก็นะครับ
สวยงาม
จุดเด่นของตัวเอดีสามห้าศูนย์
ร้อยหกสิบนะครับ
เป็นจุดเด่นมากๆนะครับก็คือเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับ
พักเท้านี่นะ อ้าวพักเท้ามีเสียงด้วยเอเค
เป็นโช้คหน้านะครับ
ไม่ต้องไปแต่งแล้วนะครับ
พักยาวนะครับตัวนี้มีระยะยกตัว
ตรงนี้ ส่วนด้านท้ายด้านท้ายยังเหมือนเดิมนะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับมากกว่าตัวสามห้าศูนย์สามสิบหกมิลลิเมตรด้วยกัน
ด้านท้ายอะไรเหมือนเดิมหมดเลย นี่มีอันนี้แหลมๆเหมือนเดิม ไฟท้ายก็เป็นเหมือนตัว
ก็แผงคอนะครับตัวแผงคอในคันนี้นะครับเป็นแบบเต็มนะครับจากบนไปล่างเลยนะครับตัวนี้นะฮะจะสไตล์รถสปอร์ตนะครับแล้วก็รถ adventure นะครับ
จะเหมือนตัว X ไม่เชิงนะครับ นี้ ไม่ค่อยเห็น มืด แล้วก็จับหลังก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นทู่ๆแบบนี้นะครับ
นะมั่นคงแข็งแรงแน่นอน
นี่แหลมๆ
แล้วก็บังคับง่าย แล้วก็นะครับโช้คหลังนะครับเป็นโช้คคู่นะครับโช้คคู่โชว่าโช้คแทงนะครับเวลาขับขี่ทางไกลไม่มีม้วยไม่มียุบแน่นอนนะครับตรงนี้นะฮะ
นี่นะใต้เบาะ โอ้ชิบหายละล้ม ใต้เบาะนะครับ โคตรกว้างเลย อืม มีที่เก็บอุปกรณ์นะครับไขควงไขควงนะครับ
ก็นะครับที่เราเหนือกว่าสเปคยุโรปนะครับตัวนี้นะฮะระยะ ground clearance หรือระยะ ground ของรถนะครับสูงกว่าสเปคยุโรปนะครับตัวนี้จะมีระยะหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิล
อืม ดูถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นท็อปนะครับจะเป็น
ตัว เลย
ดิสหน้าดิสหลังนะครับแล้วก็ด้านหน้ามีเอ
ส่วนของ
บี เอสด้วยนะครับแล้วมีกระปุกสองฝั่ง
ตัวนะครับคอนโซลไว้คอนโซล
กระจกยังเป็นตัวทรงร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะครับ
วันนี้อาจจะไม่มีแนะนำให้ลองใช้เนาะแต่ว่าใช้ง่ายครับใช้งานง่ายนะครับ
นี่คือชุดด้านหน้านะครับ นี่
ดีกว่า
สวยขึ้นนะเหมือนเหมือนมีชิวมาครอบเลย
ถ้าปอดตาเราเองมันจะมีห้อยออกมานะครับแต่ตัวนี้เรามีชุดเลยนะครับใช้งานง่ายมากนะครับสวยงามนะ
ดูแปลกตาดีนะฮะ นี่ครับ ส่วนล้อหน้าก็เปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ครับมีคำว่า เอ บี เอส ด้วยตรงนี้นะครับ
ก็ตัวอันนี้แนะนำเลยครับเดี๋ยว
ปั๊มเป็น Nissin หนึ่ง pot นะครับ
ถ้าไปลองใส่นะครับลองใส่
แต่ก็เปลี่ยนเป็นสีทองนะถ้าเป็นคลิกร้อยห้าสิบจะเป็นสีแดงนะครับต่างกันแค่นิดหน่อยแต่ว่ามีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ
เครื่องตัวนี้นอกจากจะกดปิด แล้วยัง
ตัว เอ บี เอส นะครับผม
เลือกได้สองระดับนะครับระดับนี้แบบสไตล์บิ๊กไบค์เลยทีเดียวนะครับ
นี่คือจานนะครับ ไม่แน่ใจว่า หนึ่งจุดเก้า มิลหรือเปล่า
ถ้าเป็นระดับสองนะครับ ระดับสองเนี่ยมันจะ
แล้วเป็นสี่รูนะครับ ใส่ล้อ พี ซี เอ็กซ์ น่าจะเป็นเท่ากับตัวพี
ไม่ให้ ล้อหลังเนี่ยหมุนตัวได้เลยแต่เป็นระดับหนึ่งเนี่ยระดับหนึ่งเนี่ยเราแค่
ซีเอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบอะครับ ล้อขนาดเท่ากันเลย ก็เป็นล้อสีทอง
ปุ่มเคาะเคาะคอนโซลเนี่ยเขาปล่อยเราปล่อยเลยเขาเรียกระดับ
นี่มีช่องตรงนี้ด้วยอันนี้เป็นช่องหลอด
ระดับหนึ่งเนี่ย มันจะสามารถทำให้ล้อหลังได้บ้างเล็กน้อย
ตรงนี้เป็นชิ้น ชุดสีนะฮะ
นี้ประมาณมาก
ด้านล่างเป็นพลาสติกด้านนะฮะ นี่เป็นพลาสติก
แล้วก็ตัวชีหน้าชีหน้านี่จะปรับได้สี่ระดับ
พลาสติก กรองอากาศก็เหมือน พี ซี เอ็กซ์ เลยนะครับโช้คก็เป็นโช้คเดี่ยวสีดำเหมือนเดิม
ปรับเป็นแบบ manual นะครับ แล้วก็
แข้งเป็นของพีซีเอ็กซ์
พอปรับเข้าระดับสูงสุดเนี่ยลมจะไม่ปะทะหน้าเลยนะครับลมอยู่
นะครับ ก็นี่ครับ สวยงาม
มันจะขึ้นโต๊ะนะครับนะ แล้วก็ตัวบล็อกนะครับเป็นบล็อกนะครับใหญ่มากๆนะครับ
โดยรวมสวยนะครับ
สี่จุดแปดวิสามารถบุกนะครับตัวภายนอกได้ เต็มใบแบบเต็มใบเนี่ยได้ถึงสองใบนะครับอันนี้เป็นเตอร์
ตัวนี้จะเป็นคลิกแต่งนะครับผมนี่
นะ ที่เหนือครับตัวนี้นะครับ
สีส้มเหลืองสวย
สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นคงแข็งแรงนะครับเนาะ
แบบแต่งเหมือนกัน
ลองทดสอบดูนะครับผมเชื่อผมนะครับวันนี้วิธีลองของนี้ผมแรก
โช้คตัวจีเลสซิ่งเหมือนกันนะครับ บอกกันของหน่อยว่าด้าน
จุดเด่นของมันนะครับ
โหสีสวยว่ะ
โอเคก็เดี๋ยวเชิญที่ประมูลต่อเลยนะครับ
อืมสวงสวิตช์ครบนะครับกระจงกระจก นี่โคตรสวยเลย อืมแต่งโคตรดุ ท่อ วีมอส นะครับ ปั๊มก็เปลี่ยนนะครับปั๊มหลัง นี่แต่งแบบทรงสปอร์ตสายซิ่งครับใส่ไฟใส่ท้ายสั้นแล้วก็มีไฟตาแมวนะ สีสวยว่ะ ก็โอเคแล้วก็มาดูต่อนะครับเป็นตัว ADV สามห้าศูนย์ นะครับตัว New ตัวมาเข้ามาใหม่เลยนะครับ นี่คือแบบแต่งนะครับผม ตัวนี้เหมือนร้านที่พี่จอนเคยไลฟ์นะครับร้านแจ็คช็อปนะครับ โคตรสวยเลย นี่เขาแต่งแบบสิบห้าวันนะ <laughs> สีม่วงนะครับม่วงออกเก็บ นะครับสวยงามครับแล้วก็ขับ full carbon เลย นะครับผม โช้คของ Hyper Pro นะครับนี่นะนี่ สวยงามมีไล่น็อต นะครับผมแล้วก็มีปั๊มบนนะครับสองด้านนะครับเนี่ยเปลี่ยนกระปุกใหม่แล้วนะของแต่งผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะเพราะว่านี่อันนี้คาร์บอนนะครับ การ์ดแฮนด์ของ จี ที อาร์ นะฮะ Evolution นะครับนี่ครับ นี่คาร์บอนสวยงามครับ กระจกปลายแฮนด์นะครับแล้วก็ แต่งโอ้โหโคตรสุด ชิวนี่ต้องเป็นมือต้องปรับนะครับปรับได้สี่ระดับปรับตรงนี้นะครับ สวยงามมากโอ้โหเนี่ยโลโก้สิบปี Honda นะฮะ ยางเป็นของ อันนี้เปลี่ยนยางเป็นของ Bridgestone นะครับ Bridgestone รถแหลกนะครับโอ้สายซิ่งเลยนี่หว่า <laughs> ผมบอก upside down นะครับสวยงามครับดูครับ แล้วก็เป็นล้อเดิมนะครับล้อเดิมของ เอ ดี วี เลย แล้วก็มาทำสีใหม่เป็นสีดำนะครับแล้วก็สาดเกล็ด นะครับผมสาดเกล็ดสีขาวมั้ง ก็มีติด เพจนะครับกันลื่นนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีท่อครับท่อโยชิมุระนะครับที่แถมมากับรุ่นตัว limited นะฮะ นี่ครับ อ่า มีสายเสยโอ้โหเนี่ยพักเท้าสีม่วงสวยงามครับ โชว์ปรับได้นะครับ เหมือนกันครับ โคตรสวยอ่ะ สีสวยมากนี่ดูโลโก้นะเดี๋ยวไปดูตัวดั้งเดิมดีกว่านะครับ นี่คือตัวดั้งเดิมของ ADV สามห้าศูนย์ นะครับตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับ สีเทาแหละผมมองเป็นสีเทานี่ครับมีการ์ดห้องการ์ดแฮนด์ให้นะฮะ นี่นะฮะ มีจอยสติ๊กมี traction control มีฟังก์ชันนะครับมีแต่มีไฟเลี้ยวมีไฟพาหมากนะฮะแล้วก็มีสวิตช์ off run มีตัวสตาร์ทนะครับปุ่มเยอะมาก <laughs> แล้วก็ชิวปรับเองได้สี่ระดับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โช้คเป็นของโชว่านะครับผมโชว่าโช้คคู่นะฮะ สวยงามท่อนะฮะ สักคราวก็จะมีเสียงเหมือนกันนะนี่ แจ่มครับ ไม่แน่ใจว่าเปิดได้ป่ะ เปิดเบาะไม่ได้เหรออ้าวเปิดเบาะได้เขาเปิดให้แล้วนะฮะ นี่ครับเบาะจะเปิดได้แค่ประมาณนี้นะฮะนี่คือใต้เบาะนะครับโคตรกว้างเลย แต่ไม่มีไฟตรงใต้เบาะนะฮะ เก็บหมวกเก็บอะไรได้เต็มใบแล้วเก็บเครื่องมือชมช่องนี้นะฮะเหมือนฟอร์ซ่าเลย นี่แผ่นกันร้อนนะตรงนี้ นี่คือไฟท้ายครับไฟท้ายก็จะเล็กหน่อย เพียวๆเรียวๆนะครับแนวสไตล์เอ่อ sport sport touring เหรอเดี๋ยว touring ดีกว่า นี่ครับกรองเหมือนฟอร์ซ่านะฮะเครื่องตัวเดียวกันนะครับผม นี่ มีสวิตช์ไฟพาร์ทนะครับปุ่มครบ สวยงาม กระจกกระจกเล็กไปหน่อยนะ กระจกมันของคลิกเลย ไฟเลี้ยวก็เหมือนของคลิกนะฮะ โช้ค upside down แน่นๆครับ นี่ครับล้อเดิมที่ผมบอก สวยสวยนะครับ มี เอ บี เอส ด้วย ปั๊มเป็น Nissin สอง pot นะฮะ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะโทษที นี่ก็จะมี เอ บี เอส นะฮะ มีทับทิมให้ด้วยนะ ล้อล้อสวยล้อสวย แล้วก็หม้อน้ำอยู่ด้านหน้านะครับตรงนี้ อันนี้อันนี้อันนี้คือ
มันก็หัวโช้คเข้าไปนิดนึง
อันนี้คือเขาโหลดแล้วใช่ไหม
โหลดแล้วเนี่ย
คือตัวแบบแต่ง
อันนั้นนะคือโหลดปกติ
เหรอ อ๋ออันนี้คือโหลดแล้วใช่ไหม
อันนี้คือโหลดเยอะกว่า
ผมอยากรู้นะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าคอมได้ว่าไม่น่าได้ฮะคอมไม่ได้ฮะเออ
มันทำโช้คออกไปสองนิ้วครึ่ง ได้ไม่ได้
โอเค เสียดายนะ ก็เนี่ยอ่ะดูดูดูอย่างนี้ได้ตาเปล่านะเนี่ยระดับความสูงจากตัวนู้นกับตัวนี้ ดูนะครับ ไม่ได้ตลับเมตรมาด้วย <laughs> เลยแยกไม่ออกเลยแต่ว่าถ้าเดิมๆอ่ะมันสูงผมขย่งเลยนะพี่พี่ขี่เป็นไงบ้าง
ก็ยังอยู่เลย
โอเคปะ ขย่งเลยใช่ไหมหนักเหรอพี่ผมเบาผมว่าขี่ขี่เบาแต่ผมรู้สึกว่าเวลานั่งอ่ะมันรู้สึกมันสูงแต่ว่ามุมมุมแม่งดีมากเลยแล้วเวลาตีวงอ่ะต้องตีกว้างๆเพราะว่ามันเหมือนมันแฮนด์มันมันมันใหญ่ไงมันยาวมันยาวแล้วมันต้องตีวงกว้างๆอ่ะถ้าตีวงแคบๆไม่ได้ล้มแน่นอนอ่ะผมเดานะถ้าไม่ชินอ่ะผมยังไม่ชินเลย
ใช่
แต่อัตราการเร่งดีมาก แล้วโช้คแม่งทับโคตรดีเลยเออขี่หนุกว่ะ ใช้ <laughs> ได้ใช้ได้
เอ ดี วี มันเป็นรถที่ขี่สนุกอยู่แล้วตั้งแต่คลาสร้อยห้าสิบ
เออขี่ ถ้าเทียบกับฟอร์ซ่าผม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 แม่งต่างนะมันต่างกันเลยแหละเครื่องตัวเดียวกันก็จริงแต่แม่งต่างเลย feel แม่งได้เลยอ่ะมันใช่เลย <laughs> แต่ไม่มีตังค์
ขี่อย่างนี้ ขี่อย่างนี้ก็โอเคอะแต่ว่าถ้าไปขี่ในเมืองจริงแม่งมุดยาก
อืม เออ แต่แฮนด์แฮนด์มันมันกว้างไงมันตีวงกว้างไง แต่ผมไม่รู้เขาอาจจะแปลงให้มันสั้นลงแบบเนี้ยเห็นปะผมไม่รู้นะว่าว่าว่ามันสั้นลงหรือเปล่าผมไปตัด
สั้นลงเนี่ยมันไม่มีกากแฮนด์ไง
อืม
กากแฮนด์มันก็ กินเนื้อที่ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ใช่ อันนี้เขาติดปลายแฮนด์แทนนะตัวปลายแฮนด์
สั้นลงนิดนึง
อืม ชิวชิวอย่างหนาเลยดูดูความหนาหนาของชิว
หนาดิ made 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 in Italy นะเว้ย
เออ นี่นะครับอิตาลีนะฮะเดี๋ยวดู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 นี้ดูชิวนี้ นี่ครับ Made in Italy ครับ นั่นนะ ความหนาของชิวนะ นี่คือตัวแต่งอีกตัวนะสีเหลือง เชโดชิวของ Honda นี่แนวสปอร์ตสายซิ่งมีบอกเป็นกำมะหยี่นะครับ เป็นหนังกำมะหยี่เลย สวยของน้อยเหมือนกันนะครับ มีกาบด้วย ถือว่าพอใจไหมพี่ พี่โดมว่าพอใจไหม
ได้แต่สำแต่แต่แต่สำหรับพี่มันหนักไป
ทดลองขับขี่วันนี้ มันหนักไปใช่ไหม
สำหรับพี่นะ
แล้วแล้วขาเรื่องเรื่องความสูงอ่ะ
มันเกินตัวไปอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็น
มัน อืม
ประเด็นคือเรื่องแฮนด์เนี่ย
ควบคุมใช่ไหม
ควบคุมเนี่ยมันถามว่ามันยากไหมมันไม่ยากหรอกถ้าขี่แบบเนี้ยแต่ถ้ามึงไปลองไปขี่ถนนอ่อนนุชดิตอนเช้าตอนรถติดติดอ่ะ
อืม อืมอืม เออ เออ
ขับไม่ได้ยากเหนื่อย
แต่ถ้าขี่ทางไกลอะสบายแน่นอน
โอ้ยถ้าขี่ทางไกลสบายถ้าถ้าซื้อได้ก็ซื้อได้แหละแต่ว่ามันก็ต้องเอาไว้ขี่แบบ
อืม อืม
รถไม่ติดอ่ะ ถ้าขี่รถติดคือไม่ได้
แต่อย่างที่บอกพี่เราอาจจะขี่ครั้งแรกไงเรายังไม่ได้ขี่
ใช่มันต้องปรับตัว
หลายๆรอบ อืมต้องหมดตัวผมว่าน่าจะได้แหละ
พี่ขี่ได้
อืม
พี่โยนโค้งชิบหายเลยเมื่อกี้
<laughs> ลองลองพลิก พลิกไวดิ
handling handling ไม่ต่างจากร้อยห้าสิบเลยเพียงแต่ว่าน้ำหนักมันเยอะกว่าพี่ก็เทเหมือนร้อยห้าสิบเลย
อืม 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 อืม
พี่เทเอี้ยวตัวเหมือน
แต่อัตราการเร่งอะไรมันมามามันมาได้ใจกว่าครับมันบิดบิดมันมาเลยอ่ะมันได้อยู่
เพราะเวลาพี่เทโค้งอ่ะพี่พี่ไม่ได้ไปทั้งตัวทั้งรถนะพี่จะเอี้ยวลงไปด้วย
อืม เออ อืม
เหมือนเหมือนพวกไอ้รถแข่งอ่ะที่มันเอี้ยวลงไปด้วยเห็นป่ะนั่นแหละมันจะคุมง่ายกว่า
อืมอืม อืม
นั่นแหละพี่ทำอย่างนั้นแหละ
ชกก็นิ่มนิ่มเนาะที่ขึ้นพี่ได้ขึ้นได้ยังขึ้นแบบขึ้นไปอ่ะขึ้นเออ
ขึ้นไปแล้ว
ยืนเป็นไง
พี่ตัวเล็กขนาดนี้พี่ยังกล้าขึ้นเลย
เออสนุกไหม
มันรถรถมันดีอยู่แล้ว
เออ เอ บี เอส ทำงานก็ดีเบรกเบรกกึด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 เลยอืม
มันมัน มันไม่มีติอะไรเลยเพราะว่ามันเหมาะกับถนนบ้านเราเพราะว่า
อืม ใช่
แต่ที่พี่ติที่จะให้พี่ติก็คืออย่างเดียวคือติตัวเองเพราะว่าตัวเล็กไป
เอ บี เอส ดีมากนะครับ เออ โอ้
จริงๆรถมันคันใหญ่มัน
เอาตรงมากถ้าพี่ถ้าถ้าพี่ไปโหลดอ่าแบบเนี้ยอย่างร้านของแจ็คช็อปอ่ะอ่า
มันไม่เหมาะ พี่ ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยขี่ได้แต่ในเมืองก็ยากอยู่ดีมันก็คันใหญ่อยู่ดีถูกปะ
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
แต่สำหรับคุณ
แต่แต่เล็กกว่าฟอร์ซ่านะผมผมมอง
แต่สำหรับคุณใช่มันดูสั้นกว่า
อืม
แต่สำหรับคุณแบบพี่อ่ะ
แต่เบาะพอๆกันความยาว
มันเวลามันแขนเขินอะไรมันยาวกว่าพี่ไง
อืม อืม
มันคุมง่ายกว่า
แต่ผมชอบอ่ะ <laughs> ชอบจริง
เนี่ย
เออ
แฮนด์แม่งกว้างจะตาย
ใช่แฮนด์กว้างต้องตีวงกว้างเลยตีวงแคบลำบากหน่อย
ไม่งั้นต้องตัดอ่ะ
อืม น้ำหนักก็พอได้แต่ผมว่าฟอร์ซ่าหนักกว่าปะผมคิดผมนะไม่รู้ดิ
ถ้าไม่ตัดก็ต้องเอาแฮนด์ เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบเอามาใส่
อืม อืม
งานงานรีบงานรีบ
งานรีบ <laughs> งานรีบ
แต่ถ้าเบรก
ไฟ stop เบรกยังอยู่อย่างนี้นะ ไฟ stop เบรกนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรวมรอบๆงานนะครับผม นี่ ก็ใครสนใจก็เข้ามาได้นะครับมันมีถึงวันที่เท่าไหร่นะพี่
พรุ่งนี้
อ่าทดสอบขับขี่ถึงพรุ่งนี้เนาะ
ใช่
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดใช่ป่ะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอ่า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดมีนา อืม นู่นนะครับ เอ็กซ์ เอ ดี วี อยู่นู่นนู่นนะครับครูฝึกครับ ขี่โคตรมันครับวันนี้ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดูในมอเตอร์โชว์นะครับตอนนี้มาดูแค่ สองตัวนี้นะครับตัวใหม่นะครับ Click หนึ่งร้อยหกสิบกับ ADV350 นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปชมในงานต่อนะครับผม
ขี่ไปขี่มาอาจจะเบา
อืม ก็โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกับผมใหม่ที่ช่อง Taeauto RacingThailand และตอนนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบายครับพี่โดมสวัสดีครับสวัสดีครับ